ครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่ง ข้างคลองใส่ใจนะครับว่า มี อ่าอีหยังเนี่ย นะครับ ในคลองนะครับ ในคลองมีปลา มีปลาอยู่สาม สามสี่ชนิด นะมีปลานิ่ลแล้วก็ปลาทับทิมนะครับ อ่าปลาปากนะครับ หรือปลาตะเพียน แล้วก็ปลาปลาเข็ง นะครับ ปลาบึกนะครับ นี่ในคลองนี่นะครับ ในคลองนี่ ข้างคลองนะฮะข้างคลองนี่จะมี นี่ฮะปลูกไปตะไคร่ นะครับ มีบักเขือมีมีกล้วยนะครับ กล้วยนี่ ซื้อมาอ่า สิบต้นนะครับสิบต้น ตอนนี้ก็น่าจะ เหลือครบทุกต้น เอ่อขาดต้นหนึงนะครับ ยังยังยังบ่ยังบ่เกิด นะครับ มีบักเขือมีบักนาวนะครับ มีบักนาว เนี่ยมีบักพร้าวนะครับ มีบักพร้าว มี เอ่อบักม่วง นะครับ ปลูก แล้วก็ออกซิดา นี่นะฮะปลูก ปลูกไว้ นี่นะฮะ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกที่ได้ขุดนะครับก็เพราะว่ามีบักนาวนะครับเพอบักนาวนี่ปลูกไว้สามสี่ปีแล้วนะครับบ่ได้มาดูแลมัน ก็เลยมาขุดคลองใส่หม้องกลางเลย เพื่อที่จะตักน้ำนะครับ มาหดบักนาว นะครับ โอเคครับผม